8 สิ่งที่บ่งบอกว่าคุณจะรวยจากการทำอะไร สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ชีวิตเงินล้าน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆสำหรับทุกคนที่อยากรู้ว่า จริงๆ แล้วเราจะรวยได้จากการทำอะไร แน่นอนว่าความมั่งคั่งไม่ได้มาเพียงแค่โชคชะตาหรือพรสวรรค์ แต่มีสัญญาณที่บอกว่าเส้นทางไหนเหมาะกับเรามากที่สุด ในตอนนี้เราจะพูดถึง 8 สิ่งที่บ่งบอกว่าคุณจะรวยจากการทำอะไรในชีวิตนี้ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ 1. คุณทำสิ่งนั้นแล้ว ลืมเวลา เวลาที่เราหลงไหลกับงานหรือกิจกรรมอะไรสักอย่างมักจะลืมเวลา นั่นแหละค่ะ สัญญาณแรกว่าเรามีความสุขและความมุ่งมั่นกับสิ่งนั้น คนที่รวยจากสิ่งที่ตัวเองรักมักเริ่มจากความชอบจริงๆก่อนที่จะกลายเป็นรายได้หลัก ลองสังเกตตัวเองว่า เมื่อทำอะไรแล้วคุณรู้สึกว่า เวลาผ่านไปเร็วมาก โดยไม่รู้ตัวไหม ถ้ามีนั่นคือสิ่งที่ควรตั้งใจพัฒนา 2. คุณรู้สึกว่าคุณทำได้ดีกว่าคนทั่วไป อีกสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกว่าเรามีโอกาสรวยจากสิ่งนั้น คือ คุณมีความสามารถหรือความรู้ที่เหนือกว่าคนทั่วไปในสายนั้น หาหะ มันไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุดในโลก แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าทำได้ดีกว่าคนอื่น หาหะ นั่นคือจุดเริ่มต้นของการสร้างมูลค่าและรายได้ 3. คุณชอบแก้ไขปัญหาและช่วยเหลือคนอื่น ความมั่งคั่งส่วนใหญ่มาจากการแก้ปัญหาให้กับคนอื่น ถ้าคุณทำอะไรแล้วรู้สึกว่ามันช่วยให้คนอื่นมีชีวิตดีขึ้นง่ายขึ้น หรือมีความสุขขึ้น แสดงว่าคุณอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องแล้ว 4. คนรอบข้างมักขอคำปรึกษาหรือช่วยเหลือจากคุณเรื่องนั้น ถ้าคุณสังเกตว่าเพื่อนๆหรือคนในครอบครัวมักจะขอคำแนะนำหรือความช่วยเหลือจากคุณในเรื่องหนึ่งเรื่องใด นั่นแปลว่าคุณมีความน่าเชื่อถือ และความรู้ที่เขาเชื่อมั่น ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการสร้างรายได้จากสิ่งที่คุณทำ 5. คุณยินดีที่จะเรียนรู้และพัฒนาทักษะนั้นตลอดเวลา โลกเปลี่ยนเร็วและคนที่รวยจะไม่หยุดเรียนรู้ ถ้าคุณรู้สึกตื่นเต้นที่จะศึกษาหาความรู้ใหม่ๆในสาขาที่คุณชอบไม่ว่าจะผ่านหนังสือคอร์สหรือการลงมือทำจริง แสดงว่าคุณพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองและเติบโตในสายนั้น 6. คุณน่าทนและไม่ยอมแพ้ง่าย หาหะ ความรวยไม่ใช่เรื่องง่าย และคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่มักผ่านความล้มเหลวมามากมาย แต่สิ่งที่แตกต่างคือ ความอดทน และความไม่ยอมแพ้ ถ้าคุณมีใจสู้แม้เจออุปสรรคก็ยังลุกขึ้นใหม่และทำสิ่งนั้นต่อไป แสดงว่าคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมาก 7. คุณรู้สึกภูมิใจและมั่นใจในสิ่งที่ทำ การทำงานหรือกิจกรรมที่ทำให้เราภูมิใจเป็นตัวชี้วัดว่าคุณใส่ใจและให้คุณค่าในสิ่งนั้น ถ้าคุณรู้สึกว่าทำอะไรแล้วมันเป็นตัวตนและภาคภูมิใจนั่น คือสัญญาณดีว่าคุณกำลังสร้างฐานที่มั่นคงสำหรับความสำเร็จ 8. คุณมีวิสัยทัศน์และเป้าหมายชัดเจนกับสิ่งนั้น สุดท้ายคนที่จะรวยจากสิ่งที่ทำคือคนที่ไม่ใช่แค่ทำไปวัน หาหะแต่มีวิสัยทัศน์ว่าอยากไปถึงจุดไหน มีเป้าหมายระยะสั้นและระยะยาวที่ชัดเจน คุณรู้ว่าทำสิ่งนี้เพื่ออะไรและจะทำมันอย่างไรให้เติบโต และนี่คือ 8 สิ่งที่บ่งบอกว่าคุณจะรวยจากการทำอะไรบางอย่างค่ะ อยากให้ทุกคนลองสำรวจตัวเองอย่างจริงจัง ว่าในชีวิตตอนนี้คุณทำอะไรที่ตอบโจทย์ข้อเหล่านี้บ้างไหม บางทีคำตอบที่แท้จริงในการรวยอาจไม่ใช่การตามกระแสหรือทำสิ่งที่คนอื่นทำ แต่เป็นการเข้าใจตัวเองรู้ว่าคุณเหมาะกับอะไรและทำสิ่งนั้นอย่างจริงจัง ขอบคุณมากๆที่ฟังพอดแคสต์ชีวิตเงินล้าน ถ้าชอบตอนนี้อย่าลืมกดติดตามแชร์ให้เพื่อนๆที่อยากเปลี่ยนชีวิตเหมือนกัน และถ้าคุณมีเรื่องราวหรือความคิดเห็นอยากแบ่งปันมาเล่าให้ฟังได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนเจอเส้นทางรวยที่ใช่และเติบโตอย่างมั่นคงนะคะ สวัสดีค่ะ